สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆช่องชี้ทางรวยทุกๆท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปกันด้วยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงอีกหนึ่งวิธีการคำนวณค่ะ นั่นก็คือวิธีการคำนวณของ 2 ตัวรัฐบาลนั่นเองนะคะ แต่นะคะก่อนที่เราจะไปทราบถึงวิธีการคำนวณ 2 ตัวรัฐบาล เรามีอีกหนึ่งวิธีมาบอกกันด้วย นั่นก็คือวิธีการคำนวณของเลขเด่นล่างนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ถ้าเลขเด่นเราไม่ถูก 2 ตัวรัฐบาล หรือว่าตัวเลขสำหรับที่เราจะนำไปใช้เป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น ก็อาจจะไม่ถูกไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เรามี 2 ตัวเลขมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือ 7 กับ 8 นั่นเองนะคะ 7 กับ 8 ตัวนี้เป็นเลขเด่นล่างสำหรับงวดของวันที่ 16 มิถุนายน ซึ่งก็เป็นงวด หน้างวดถัดไปที่จะถึงนั่นเองนะคะ และจำ2เลขนี้ไว้ในใจฝากไว้ในใจด้วย ทีนี้ 7 กับ 8 ตัวนี้นะคะที่เราพูดถึงกันอยู่ตรงนี้นะคะ มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร อยากจะทราบวิธีกันแล้วก็มาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่วิธีการคำนวณสำหรับเลขเด่นล่างหรือว่า 7 กับ 8 2 ตัวเลขที่ใหม่พูดถึงตั้งแต่ตอนแรกนะคะเรามาดูวิธีการคำนวณกันก่อนค่ะ เลขตัวแรกนะคะที่เราจะใช้ในการคำนวณเลขเด่นล่างตรงนี้ นั่นก็คือหลักร้อยของรางวัลที่ 1 ค่ะ หลักร้อยตัวนี้เราจะนำมาบวกด้วยตัวเขาเอง 1 ครั้งก่อนนะคะ5บวก5ได้เท่ากับ 10 เราใช้เลข 0 ตัวเดียวค่ะนำเลข 0 ลงมาตั้งรอไว้ก่อน และตัวเลขตัวถัดมาตัวนี้นะคะ เป็นเลขประจำสูตรเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็เป็นเลขที่เราจะต้องใช้ในการคำนวณทุกครั้ง นั่นก็คือเลข 3 ค่ะนำเลข 3 มาใส่ตรงนี้เน้นให้ได้ชมกันนิดนึงว่าเป็นเลขประจำสูตร ซึ่งต้องใช้ในการคำนวณทุกครั้งนั่นเอง และอีก 1 ตัวเลขค่ะ เราได้จากตรงนี้เลยก็คือหลักร้อยของเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 และหลัก 10 ของเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ค่ะ ทั้ง 2 ตัวนี้เรานำมาบวกกันนะคะ2บวก6ได้เท่ากับ 8 ค่ะนำเลข 8 นะคะ มาใส่เรียงบวกเป็นตัวที่ 3 เสร็จแล้วเนี่ยเราได้ทั้ง 3 ตัวเลขตรงนี้แล้ว เราจะทำการคำนวณค่ะ บวกด้วยวิธีร้อยมาลัย0บวก3ได้เท่ากับ 3 ค่ะ และอีก 1 ตัวค่ะ3บวก8ได้ 11 เราใช้เลข 1 นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะนำ3กับ1มาบวกกันอีก 1 ครั้ง เราก็จะได้เป็นผลลัพธ์นะคะ เลขตัวเดียวแบบนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เรามีตัวเลขอีก 1 ตัวค่ะ ที่จะนำลงมาใช้ในการคำนวณต่อ นั่นก็คือหลักหมื่นของรางวัลที่ 1สำหรับงวดนี้คือเลข 3 นำเลข3เนี่ยมาบวกกับเลข 4 ตัวนี้ที่เราคำนวณไว้ตอนแรกนะคะ แล้วก็พอบวกกันลงมาแล้วเนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือเลข 7 นั่นเอง นะคะและ8มายังไงจาก7ตัวนี้ที่เป็นผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายเนี่ยเราจะบวกขยายเพิ่ม1 step ค่ะโดยการบวก1แต้ม7บวก1ก็ได้เท่ากับ8นั่นเองค่ะและ7กับ8ตัวนี้นะคะก็จะเป็น เลขเด่นล่างนะคะที่ใหม่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยแล้วก็นี่ก็คือวิธีการสำหรับการคำนวณเลขเด่นทั้งหมดค่ะ ฝากไว้ด้วยสำหรับสูตรนี้นะคะทีนี้เนี่ยเราก็จะมารอดูผลกันนะคะสำหรับเลขเด่นที่เราคำนวณไว้เดี๋ยวเรามารอดูผลกันของวันที่16มิถุนายนหรือว่างวดหน้ากันนั่นเองค่ะฝากไว้สำหรับใครที่จะนำตัวเลขไปใช้เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันด้วยนะคะเอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูกันที่พระเอกสำหรับคลิปนี้กันเลยนั่นก็คือวิธีการคำนวณของ2ตัวรัฐบาลค่ะและวิธีการนี้นะคะก็จะบอกไว้เลยว่างวดที่แล้วเนี่ยหรือว่างวดของวันที่1มิถุนายนนะคะเรามีตัวเลขทั้ง2หลักเลยหลัก10แล้วก็หลักหน่วยเดี๋ยวดูนะคะดูความเป็นมาเป็นไปของสูตรนี้ก่อนรวมถึงวิธีการกันด้วยซึ่งจะทำย้อนกลับไปให้ดูถึง วันที่16มีนาคมซึ่งก็เป็นสถิติส่วนหนึ่งนะคะของผลการออกรางวัลนั่นเองทีนี้เรามาดูกันที่งวดแรกกันเลยค่ะแล้วก็ขอบอกไว้นิดนึงนะคะสำหรับสูตรนี้เรายังใช้สูตรเดิมกันอยู่นั่นเองนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันที่วิธีการคำนวณค่ะ หลัก10กันก่อนนะคะวิธีการคำนวณหลัก10ค่ะเราจะใช้หลัก10ของเลขท้าย3ตัวครั้งที่1โดยการนำมาบวกด้วยตัวเขาเอง1ครั้งค่ะ6บวก6ได้12นะคะเราใช้เลข2ตัวเดียวนำเลข2ลงมาตั้งรอได้เลยนะคะและอีก1ตัวเลขค่ะเราใช้เป็นหลักพันของรางวัลที่1หลักพันตัวนี้นะคะนำลงมาบวกกับหลักหน่วยของเลขท้าย3ตัวครั้งที่2 3นะคะบวกกับ4ตรงนี้นะคะได้เลข7นั่นเองก็นำเลข7มาบวกกับ2ได้เลยค่ะ2บวก7ได้เลข9นั่นเองผลลัพธ์ครั้งแรกเราได้เลข9เพราะฉะนั้นเราจะนำไปบวกต่อกับเลขประจำสูตรของการคำนวณหลัก10นั่นเองค่ะนั่นก็คือเลข1ก็นำเลข1ที่เป็นเลขประจำสูตรมาใส่และบวกกันลงมาเนี่ย9บวก1ได้เท่ากับ10เราใช้เลข0ตัวเดียวนะคะและ0ตัวนี้เป็นผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะนำมาบวกขยายเพิ่มค่ะครั้งละ1แต้มจนได้ตัวเลขทั้งหมด6ตัวตรงนี้แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับผลลัพธ์จากการคำนวณหลัก10ของเราประจำงวดนี้นั่นเองค่ะ ทราบกันไปแล้วนะคะ1วิธีนั่นก็คือวิธีการคำนวณของหลักสิบทีนี้เรามาดูกันอีก1วิธีค่ะนั่นก็คือวิธีการคำนวณหลักหน่วยนะคะซึ่งวิธีการคำนวณหลักหน่วยตัวนี้เลขตัวแรกที่เราจะใช้นะคะก็คือหลักพันของรางวัลที่1โดยการนำมาบวกด้วยตัวเขาเอง1ครั้งเช่นเดียวกัน3บวก3ตัวนี้ได้เท่ากับ6ค่ะนำเลข6ลงมาตั้งรอนะคะและเราก็จะใช้อีก1ตัวเลขนั่นก็คือหลัก10ของรางวัลที่1หลัก10ตัวนี้นะคะเรานำมาบวกกับหลักหน่วยของรางวัลที่1นั่นเองค่ะ4บวก6นะคะได้เท่ากับ10ก็ใช้เลข0ตัวเดียวก็นำเลข0ลงมาบวกกับเลข6ได้เลยค่ะ 6บวก0ได้เท่ากับ 6 ค่ะ ผลลัพธ์ครั้งแรกเราได้เลข 6 เพราะฉะนั้นเราจะนำมาบวกต่อกับเลขประจำสูตรของการคำนวณหลักหน่วย นั่นก็คือเลข 2 ค่ะ ตั้งบวกได้เลยแบบนี้นะคะ และพอบวกกันลงมาแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายของหลักหน่วยนั่นก็คือเลข 8 นั่นเองค่ะ6บวก2ได้เท่ากับ 8 และผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายเราจะนำมาบวกขยายเพิ่มครั้งละ 1 แต้มค่ะจนได้ตัวเลขทั้งหมด 6 ตัวเช่นเดียวกัน และนี่ก็เป็นผลลัพธ์อีก 1 หลักค่ะ นั่นก็คือหลักหน่วยทั้งหมด 6 ตัวประจำงวดนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้เราได้เลขทั้ง 6 ตัวแบบนี้แล้วนะคะ ฝากไว้สำหรับเลขประจำสูตรที่เราจะต้องใช้ในการคำนวณทุกครั้งนะคะจำง่ายๆสำหรับสูตรนี้คือ 1 กับ 2 นะคะ เลขประจำสูตรของหลัก 10 คือเลข 1 และเลขประจำสูตรของหลักหน่วยคือเลข 2 นั่นเองทีนี้เวลาเรานำไปจับคู่กันเพื่อที่จะใช้เป็นแนวทางสำหรับการเสี่ยงโชค ตอนนี้เราได้นะคะผลลัพธ์จากการคำนวณหลักละ 6 ตัว จับคู่กันแล้วเนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์นะคะหรือว่าคู่ที่เราจะนำไปใช้เป็นแนวทางทั้งหมดด้วยกัน 36 ชุด ซึ่ง 36 ชุดสำหรับนักเสี่ยงโชคนะคะยังเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะทำให้เหลือหลักละไม่เกิน 2 ตัวดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามีอีก1ตัวเลขค่ะ ซึ่ง1ตัวเลขตรงนี้เขาสามารถที่จะตัดนะคะทั้ง 6 ตัวตรงนี้ของแต่ละหลักเนี่ยให้เหลือหลักละไม่เกิน 2 ตัวหรือน้อยที่สุดในการตัดเพียง 1 ตัวเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับวิธีการตัดตัวเลข ตรงนี้จะสรุปให้ดูนะคะเหมือนเดิมเลยเรามาดูกันที่หลัก10กันก่อนนะคะ เลขตัวตัดของหลัก10งวดนี้ก็คือเลข9ค่ะ และหลักหน่วยค่ะเลขตัวตัดที่เราคำนวณได้งวดนี้ก็คือเลข2ค่ะทีนี้ทราบเลขตัวตัดกันไปแล้วเรามาดูที่วิธีการตัดตัวเลขกันเลยนะคะหลังจากที่เรานำ เลขตัวตัดมาบวกเป็นตัวที่3เราจะทำการบวกกับตัวที่2ไปแบบนี้นะคะ7บวก9ค่ะได้16ใช้เลข6ตัวเดียวและ6ตัวนี้ก็เป็นเลขตัวตัดตัวแรกเราก็จะนะคะนำมาบวกขยายเพิ่มครั้งละ3แต้มเราก็จะได้เลขตัวตัดทั้งหมด3ตัวตรงนี้แบบนี้นั่นเองค่ะทีนี้3ตัวนี้ทำอย่างไรต่อเราจะนำมาตัด6ตัวแรกที่เราคำนวณได้ตรงนี้นั่นเองดูว่าตัวไหนที่เหมือนกันซ้ำกันดึงออกมาใช้ค่ะมาไล่ดูกันเลยนะคะและสำหรับงวดนี้ที่เห็นตรงนี้นะคะก็เป็นตัวเลขเพียง1เดียวค่ะซึ่งเป็นการตัดตัวเลขที่น้อยที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือ1ตัวสำหรับหลัก10งวดนี้เราได้1ตัวก็คือเลข2ตัวนี้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะหลัก10ทราบกันไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูกันที่หลักหน่วยค่ะวิธีการเดียวกันนำเลขตัวตัดมาบวกเป็นตัวที่3เราก็จะบวกต่อกับตัวที่2แบบนี้นะคะ0บวก2ได้เท่ากับ2ค่ะ2ตัวนี้บวกขยายเพิ่มครั้งละ3แต้มได้เลยเราก็จะได้เลขตัวตัดทั้งหมด3ตัวแบบนี้แล้วก็ตัดเหมือนเดิมด้วยวิธีการดูเลขชนกันหรือเลขที่ซ้ำกันเราดึงออกมานั่นเองค่ะมาไล่ดูพร้อมๆกันค่ะเลขตัวเดียวเช่นเดียวกัน เลข นั่นก็คือเลข2ตัวนี้นะคะเป็นตัวแรกแล้วก็ตัวถัดมาก็เป็นเลข8นั่นเองค่ะ สำหรับหลักหน่วยงวดนี้เราได้2ตัวด้วยกันนั่นก็คือเลข2กับเลข8นั่นเองเพราะฉะนั้นจาก36ชุดตอนแรกตอนนี้จะเหลือไม่ถึง2ชุดแล้วนะคะเหลือไม่ถึง4ชุดเราจะเหลือแค่2ชุดเท่านั้น2ชุดตรงนี้ทำยังไงเราก็จะนำหลัก10และหลักหน่วยเอาเฉพาะเลขที่เราตัดออกมาแล้วตรงนี้มาจับคู่กันค่ะก็จะได้ตรงนี้คือชุดแรกคือ22และอีก1ชุดคือ28นั่นเองค่ะ2ชุดเท่านั้นจาก36ชุดหายไปเลยค่ะ30กว่าชุดทีนี้เนี่ยเราทราบแล้วว่าเราตัดและจับคู่ได้เลขอะไรเราก็จะนำผลจากการคำนวณของเราเนี่ยแหละค่ะมาเทียบกับผลการออกรางวัลของงวดถัดไปนั่นก็คืองวดของวันที่16พฤษภาคมนะคะ16พฤษภาคม2ตัวรัฐบาลเลขที่ออกคือ22ค่ะ22ตัวนี้หลัก10คือเลข2แน่นอนค่ะหลัก10เลข2เรามีและอีกหนึ่งหลักคือหลักหน่วยหลักหน่วยก็คือเลข2เช่นเดียวกันหลักหน่วยเลข2เราก็มีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ1ใน2ชุดเท่านั้นนะคะที่ตรงกับผลการออกรางวัลนั่นเองและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่เราใช้การตัดตัวเลขแล้วตัดออกมาเหลือตัวเลขเพียง1ตัวเท่านั้นนะคะสำหรับหลัก10งวดนี้และที่เห็น2ตัวตัวนี้ก็เป็นการตัดตัวเลขที่มากที่สุดแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะดูต่อไปเรื่อยๆนะคะถึง วิธีการคำนวณของสูตรนี้กันเลย เรามาดูที่งวดถัดไปค่ะเริ่มดูกันที่หลัก10กันก่อนนะคะวิธีการคำนวณหลัก10เหมือนเดิมค่ะเราจะใช้หลัก10ของเลขท้าย3ตัวครั้งที่1นำมาบวกด้วยตัวเขาเอง1ครั้ง9บวก9ได้18ค่ะใช้เลข8ตัวเดียวนำเลข8ลงมาตั้งรอนะคะหลังจากนั้นเราจะใช้หลักพันของรางวัลที่1นำมาบวกกับหลักหน่วยของเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ค่ะ1บวก4ได้เท่ากับ5ค่ะนำ5มาบวกกับเลข8ได้เลย8บวก5ได้13ค่ะเราใช้เลข3ตัวเดียว3ตัวนี้ก็บวกต่อกับเลขประจำสูตรคือเลข1ได้เลยค่ะ พอบวกกันลงมาตรงนี้เราจะได้เป็นผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายของหลัก10นั่นเองเพราะฉะนั้นเรามาดูกัน3บวก1ได้เท่ากับ4ค่ะ4ก็นำมาบวกขยายเพิ่มครั้งละ1แต้มได้เลย บวกไปเรื่อยๆนะคะจนได้ตัวเลขทั้งหมด6ตัวตรงนี้แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับหลัก10งวดนี้นั่นเองนะคะทีนี้มาดูอีกหนึ่งหลักค่ะแน่นอนนั่นก็คือหลักหน่วยค่ะ วิธีการคำนวณหลักหน่วยค่ะเราจะใช้หลักพันของรางวัลที่1บวกด้วยหลักพันนั่นก็คือบวกด้วยตัวเขาเอง1ครั้ง1บวก1ได้เท่ากับ2ค่ะ2นำลงมาตั้งรอไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้นเราจะใช้หลัก10ของรางวัลที่1และหลักหน่วยของรางวัลที่1ทั้ง2ตัวนี้นะคะเรานำมาบวกกัน9บวก5ได้14เราก็ใช้เลข4ตัวเดียว นำเลข4ลงมาบวกกับเลข2ได้เลย2บวก4ได้เท่ากับ6ค่ะ6ตัวนี้บวกกับเลขประจำสูตรของการคำนวณหลักหน่วยค่ะสำหรับเลขประจำสูตรคือเลข2นั่นเอง6บวก2ตัวนี้นะคะได้เท่ากับ8 8ตัวนี้เป็นผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายแล้วก็นำมาบวกขยายเพิ่มค่ะครั้งละ1แต้มบวกไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะได้เลขทั้งหมด6ตัวตรงนี้ค่ะที่เป็นผลลัพธ์จากการคำนวณหลักหน่วยประจำงวดนี้นั่นเองค่ะทราบตัวเลขที่เราคำนวณได้ทั้ง2หลักแบบนี้เรียบร้อยแล้วเราจะมาดูอีกหนึ่งตัวเลขที่จะทำให้เราใช้ตัวเลขที่เราคำนวณได้ตรงนี้น้อยที่สุดนั่นก็คือวิธีการตัดตัวเลขนั่นเองมาดูที่เราสรุปให้ได้ชมกันค่ะสำหรับหลัก10เลขตัวตัดที่เราคำนวณได้งวดนี้ก็คือเลข9ค่ะและหลักหน่วยเลขตัวตัดที่เราคำนวณได้งวดนี้ก็คือเลข2ค่ะ ทราบกันถึง หลักเลขตัวตัดกันไปแล้วเราจะเริ่มดูกันที่การตัดตัวเลขมาดูกันที่หลัก10กันก่อนนะคะก็นำมาบวกกับตัวที่2ได้เลย5บวก9ได้14ใช้เลข4ตัวเดียวค่ะ4ตัวนี้นะคะบวกขยายเพิ่มครั้งละ3แต้มเราก็จะได้เลขทั้งหมด3ตัวตรงนี้นะคะนำมาตัดได้เลยนั่นก็คือตัด6ตัวตรงนี้มาดูกันว่างวดนี้เราได้เลขอะไรกันบ้างเลขตัวแรกค่ะที่เหมือนกันก็คือเลข4แล้วก็ตัวที่2เลขที่เหมือนกันก็คือเลข7นั่นเองสำหรับหลัก10งวดนี้เราตัดออกมาแล้วได้2ตัวค่ะนั่นก็คือเลข4กับเลข7มาดูอีกหนึ่งวิธีค่ะสำหรับหลักหน่วยนะคะนั่นก็คือการตัดตัวเลขมาดูกันเลยนำเลขตัวตัดมาใส่แล้วก็บวกกับตัวที่2 4บวก6เนี่ย4บวก2ได้เท่ากับ6ค่ะ6ตัวนี้บวกขยายเพิ่มครั้งละ3แต้มค่ะ เราก็จะได้เลข3ตัวตรงนี้ไปตัด ผลลัพธ์ครั้งแรกได้เลยเราก็มาดูกันว่าตัวไหนที่เหมือนกันตัวแรกคือเลข9ค่ะแล้วก็ตัวที่2คือเลข2นั่นเองงวดนี้สำหรับหลักหน่วยเราได้2ตัวเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลข9กับเลข2นั่นเองค่ะ งวดนี้เราตัดออกมาแล้วเหลือหลักละ2ตัวจับคู่กันเราจะได้ทั้งหมด4ชุดค่ะมาจับคู่กันเลยนะคะชุดแรกค่ะ49 42 79นะคะแล้วก็72นั่นเองค่ะตรงนี้ก็จะเป็น4ชุดที่เราใช้ตัวเลขที่เราตัดออกมานะคะด้วยตัวเลขหรือว่าสูตรของเราตรงนี้นั่นเองทีนี้นะคะเราจะมาดูกันที่ผลการออกรางวัลกันค่ะสำหรับงวดล่าสุดนะคะนั่นก็คืองวดของวันที่1มิถุนายนซึ่งก็เป็นงวดที่เพิ่งจะออกไปตรงนี้นะคะสำหรับ2ตัวรัฐบาลค่ะเลขที่ออกคือ24 24 ตรงนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะอันนี้เราอธิบายกันตรงๆง่ายๆนั่นก็คือสำหรับหลัก10และหลักหน่วยตรงนี้เป็นตัวเลขที่เราคำนวณได้และตัวเลขที่นำมาใช้ในการคำนวณตัดตัวเลขตัดได้แบบนี้เราก็บอกท่านผู้ชมแบบนี้นะคะก็สำหรับหลัก10ตัวนี้นะคะผลการออกรางวัลคือเลข2ไม่ตรงไม่เป็นไรและหลักหน่วยนะคะผลการออกรางวัลคือเลข4ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรเหมือนกันและแน่นอนว่าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านเนี่ย ก็เป็นที่เข้าใจกันดีอยู่แล้วถ้าถามว่าแบบนี้ตรงและถูกไหมไม่ถูกแน่นอนนะคะเพราะว่าไม่ตรงหลักแต่นะคะบางท่านเนี่ยได้ตัวเลขของเราไปแค่นี้4ชุดแค่นี้นำไปจับสลับคู่ค่ะสำหรับชุด42ตัวนี้นะคะก็ทำให้เพื่อนๆพี่ๆหลายคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าโชคดีรับทรัพย์กันไปอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่นำตัวเลขของเราไป จับคู่สลับนั่นเองนะคะ เพราะว่า42ตัวนี้นะคะถ้าใครได้มีโอกาสเข้ามารับชมคลิปสำหรับ2ตัวรัฐบาลเมื่อคลิปที่แล้วครั้งที่แล้วก็จะทราบกันดีอยู่แล้วว่า เลขทั้ง2หลักนี้เป็นเลขที่เราสรุปได้ให้ชมกันและ1ใน16ชุดนะคะคือชุด42เมื่อกี้นะคะก็อย่างที่บอกเลยถ้าใครถามว่าชุดนี้ถูกไหมก็ไม่ถูกค่ะแต่สำหรับใครที่นำตัวเลขสำหรับหลักต่างๆหรือว่าเลขชุดไหนที่นำไปใช้เป็นแนวทางแล้วจับคู่สลับกันเกิดมีโชคก็แสดงความยินดีด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับใครที่ชมกันมาตรงนี้แล้วนะคะสงสัยว่าเลขตัวแดงๆตัวนี้ทั้ง2หลักนะคะมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรอยากทราบอยากเรียนรู้เพิ่มเติมแน่นอนค่ะสามารถที่จะแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ061 896 8859 ค่ะซึ่งเป็น ID Line แอดไลน์มาคุยกันได้และเบอร์นี้นะคะก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ด้วยเช่นเดียวกันสามารถติดต่อได้ทั้ง2ช่องทางนั่นเองค่ะ และเราจะใช้สูตรนี้มาดูกันค่ะว่าสำหรับงวดนี้นะคะที่เราจะคำนวณกันตรงเนี้ยได้เลขอะไรไปใช้เป็นแนวทางสำหรับงวดของวันที่16มิถุนายนหรือว่างวดหน้านี้เนี่ยค่ะว่ามาดูซิว่าเอ๊ะเลขเราได้เลขอะไรกันบ้างไปใช้เป็นแนวทางค่ะเริ่มมาดูกันที่หลักแรกนะคะนั่นก็คือหลัก10วิธีการคำนวณหลัก10นะคะมาดูกันที่ตัวแรกเลยเราจะใช้หลัก10ของเลขท้าย3ตัวครั้งที่1มาบวกด้วยตัวเขาเอง1ครั้ง6บวก6ได้12ค่ะก็ใช้เลข2ตัวเดียวนำเลข2ลงมาตั้งรออีก1ตัวค่ะเราใช้หลักพันของรางวัลที่1นำมาบวกกับหลักหน่วยของเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ค่ะ1บวก2ตัวนี้ได้เท่ากับ3ก็นำเลข3เนี่ยมาบวกกับ2ตัวแรกได้เลย2บวก3ได้เท่ากับ5ค่ะ5ตัวนี้นำไปบวกกับเลขประจำสูตรของการคำนวณหลัก10นะคะนั่นก็คือเลข1พอบวกกันลงมาแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายค่ะ5บวก1ได้เท่ากับ6ค่ะ6ตัวนี้นะคะก็เป็นผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายสำหรับหลัก10งวดนี้เราก็จะนำมาบวกขยายเพิ่มครั้งละ1แต้มค่ะ บวกไปเลยเราก็จะได้เลขทั้งหมด6ตัวตรงนี้นะคะที่เป็นผลลัพธ์จากการคำนวณหลัก10ของเราประจำงวดนี้นั่นเองค่ะ ทราบกันไป1หลักแล้วเรามาดูกันอีก1หลักค่ะนั่นก็คือหลักหน่วยนะคะวิธีการคำนวณหลักหน่วยค่ะเลขตัวแรกก็คือหลักพันของรางวัลที่1เราจะนำมาบวกด้วยตัวเขาเอง1ครั้ง1บวก1ได้เท่ากับ2นั่นเองค่ะนำเลข2ลงมาตั้งรอ นะคะแล้วก็อีกหนึ่งตัวเลขค่ะเราใช้เป็นหลัก10ของรางวัลที่1และหลักหน่วยของรางวัลที่1ค่ะทั้ง2ตัวนี้นำมาบวกกัน6บวก7ได้13ใช้เลข3ตัวเดียวค่ะนำเลข3ลงมาบวกกับเลข2ได้เลย2บวก3ได้เท่ากับ5ค่ะ5ตัวนี้นำไปบวกต่อกับเลขประจำสูตรของการคำนวณหลักหน่วยนั่นก็คือเลข2ค่ะ พอบวกกันลงมาแล้วก็เหมือนเดิมเราจะได้ผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายของหลักหน่วยงวดนี้5บวก2นะคะได้เท่ากับ7ค่ะ7ตัวนี้แหละค่ะที่เป็นผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราก็นำมาบวกขยายเพิ่มครั้งละ1แต้มนั่นเองเราก็จะได้เลขตรงนี้นะคะที่เป็นผลลัพธ์จากการคำนวณหลักหน่วยทั้งหมด6ตัวนั่นเองรวมถึงหลัก10กันด้วยค่ะ ทีนี้เราได้ทราบถึงผลลัพธ์ของแต่ละหลักกันไปแล้วเรามาดูกันที่การตัดตัวเลขของแต่ละหลักกันบ้างดูกันที่หลัก10ค่ะวิธีการตัดตัวเลขตัวนี้หรือเลขตัวตัดเพียง1ตัวตรงนี้สำหรับงวดนี้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยจะเป็นเลขอะไรนะคะก็สำหรับใครที่มีสูตรวิธีการคำนวณเลข ตัวตัดตัวนี้อยู่แล้วก็จะทราบก่อนใครเลยว่าเลขเพียง1ตัวตรงนี้คือเลขอะไรและนำมาตัดตัวเลขผลลัพธ์จากการคำนวณ6ตัวตรงนี้ ตัดแล้วได้เลขอะไรกันบ้างนะคะก็ทราบก่อนใครเลยแต่สำหรับใครยังไม่มี ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะเราก็จะเลือกตัวเลขออกมาให้ได้ ใช้เป็นแนวทางกันนะคะจาก6ตัวเนี่ยเราจะเลือกออกมาเพียงหลักละ4ตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่หลัก10กันก่อนค่ะ4ตัวตรงนี้เป็นเลขอะไรกันบ้างมาไล่ดูกันเลยนะคะเลขตัวแรกค่ะก็คือเลข6ค่ะ เลข7ค่ะเลข8และตัวสุดท้ายคือเลข1เดี๋ยวจะเรียงใหม่นะคะ1 6 7และ8นั่นเองค่ะสำหรับหลัก10งวดนี้นะคะสำหรับหลักหน่วยมาดูที่หลักหน่วยกันบ้าง4ตัวตรงนี้ใหม่จะเลือกเลขอะไรบ้างมาดูกันที่ตัวแรกเลยค่ะ7ค่ะ9ค่ะ0และ1นั่นเองเดี๋ยวเรียงใหม่นะคะ0 1 7และ9ค่ะทั้งหมด4ตัวเช่นเดียวกันค่ะแน่นอนค่ะว่าสำหรับใครที่มีสูตรการตัดตัวเลขหรือทราบอยู่แล้วว่าเลขเพียง1ตัวตรงนี้นะคะคือเลขอะไรแน่นอนค่ะว่า4ตัวตรงนี้นะคะที่ใหม่เลือกออกมาเนี่ยไม่ใช่4ตัวแน่นอนอาจจะเหลือเพียง1ตัวนะคะอาจจะเหลือเพียงหลักละ1ตัวหรือหลักละ2ตัวก็เป็นได้ค่ะสำหรับการตัดตัวเลขตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปจับคู่ให้ดูด้วยนะคะว่าหลัก10และหลักหน่วยของเราที่เราเลือกออกมาเหลือหลักละ4ตัวตรงนี้นะคะจับคู่ออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไร16ชุดค่ะหายไปนะคะหายไปจาก36ชุดตอนแรก แบบนี้เลยค่ะพอจับคู่กันมาแล้วเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด16ชุดค่ะอย่างที่ได้ชมกันตรงนี้เลยเราได้จากการจับคู่ของหลัก10และหลักหน่วยที่ใหม่ตัดให้ได้ชมกันนะคะแบบนี้แล้วก็สำหรับใครที่ อย่างที่ใหม่บอกตอนแรกเลยใครมีสูตรการตัดตัวเลขหรือว่าทราบตัวเลขเพียง1ตัวตรงนี้แล้วมาใช้คำนวณต่อแล้วเนี่ย สำหรับ 16 ชุดที่เห็นตรงนี้อาจจะเหลือเพียง 2 ชุดหรือไม่เกิน 4 ชุดเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าเป็นตัวเลขที่ตรงใจสำหรับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะคะสำหรับเลขตรงนี้ก็นำไปใช้เป็นแนวทางสำหรับการเสี่ยงโชคสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับสูตรการคำนวณตัวเลขตรงนี้นะหรือว่าการตัดตัวเลขตรงนี้อยากทราบก่อนเลยว่าเอ๊ะงวดนี้เนี่ยจะได้เลขอะไรสำหรับตรงนี้รวมถึง 1 ใน 4 ชุดตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ 061 ค่ะ 896 8859 นั่นเองค่ะสำหรับการแอดไลน์ก็แอดมาได้ปกตินะคะ แล้วก็เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ สามารถพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ เกี่ยวกับปัญหาการ คำนวณตัวเลขสูตรทุกสูตรของทางช่องค่ะ สามารถที่จะโทรมาแล้วก็สอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ เพิ่งได้รับชมก็ชื่นชอบในวิธีการแนวทางการคำนวณสูตรของใหม่ตรงนี้ สามารถกดติดตามนะคะ กด Subscribe กันไว้ได้เลย สูตรดีๆแบบนี้เรามีให้ลงมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลยให้ครบทุกหลักเลยทุกวิธีการนะคะ ขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็กลับ มาพบกันใหม่สำหรับคลิปถัดไปค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ